ลมเจ้าผ่านพัด พาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ้ยลมเจ้านั้นก็พาเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงวันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ้ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนะ ลมเอ้ยลมเจ้าผ่านพบ เจอผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานเท่าไร ยังจดจำคำสัญญา พัดพาเธอมาอีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไม่เลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าหา พาพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด พาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีก มีเฝ้ารอคอยทุกวันเวลา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย
ไปเล่นกับน้องพีมา เอาไปโชว์ไป
ตอนนี้
ไปเล่น
ตอนนี้กำลังจะอัดเพลงเนาะข้าวหอมเอา เขาได้ตุ๊กตาน้อยมาอีกตัวหนึ่งยายก็ให้ของขวัญ
ไปเล่นนะ
ในการ
ไปเล่นกับอานานะคะ
หมานจ้ะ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 หมาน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 มีอะไรโทรมานะคะ วันนี้หมานแน่จักหน่อยพี่น้องฝันเกี่ยวรถเจ้าของ ทะเบียนรถเจ็ดสองห้าหนึ่งพี่น้องหมานแน่นิดหน่อยเลยมีอารมณ์ ในการอยากขับร้องเพลงเฮ็ดคลิปนำเนาะฝากความสุขส่งให้พี่น้องนะคะ ได้นิดหน่อยก็ดีใจนะคะ อ่ะทุกอย่างเป็นแนวทางเด้อผ่านไปแล้วเนาะนะคะ รัฐบาลไทยผ่านไปแล้วทุกอย่างเป็นเพียงแนวทาง เอาเพลงเพื่อชีวิตเนาะพี่น้อง เพื่อรักกระดาษก็ร้องไปแล้ว อืม จะมีเพลงไหนเนาะ ไม่มีใครเขาตาย เพราะคนอื่นไม่รัก มีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเอง รักคนอื่นมากไป มากกว่ารักตัวเอง รักเองเจ็บเอง จะไปโทษใคร หัวใจเป็นของเธอใช่เป็นของเขา พอละ ร้องไปหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวมันจะทำให้ ซ้ำกันเนาะ อ้าวเอาคืนนี้ใจฉันว้าวุ่น คืนนี้ใจฉันว้าวุ่น เฝ้าแต่เห็นหน้าคุณอยู่ในใจ อ่ะเอานิดหน่อยเนาะเอานิดหน่อยเนาะเอาพอได้ลงคลิป เหตุไฉน จึงเป็นไปได้ เพราะเราเป็นแค่เพื่อนกัน เราพบ เราคุยเราคบกัน ต่างจริงแท้ในใจเพื่อนเท่านั้น แต่สุดท้ายใจทนไม่ได้ รักคุณจนล้นใจ ความรักตัวเดียวเท่านั้นเอง ที่บรรเลงในหัวใจ ซึ่งตัวฉัน ฉันไม่เข้าใจ รักนี้มาจากไหน อยากจะหนี หนีไปให้ไกล ไม่อาจซ่อนความในหากได้เจอ แต่ยังหวัง ยังคงเพ้อเจ้อ ว่าคุณคงเข้าใจ มาพบมาคุยมาคบกัน ดุจดังเช่นเมื่อวานจะได้ไหม เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เนาะบ๊ายบาย